เซเลอร์มูนวันนี้เสนอตอนปีศาจผีป๊กกะล่ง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 
ขนาดไผ่อะ ผีปอกกะล่งไปสิแล้วนะมาได้การละแปลงร่างก้อนหนูแปลงร่างเลยเซเลอร์มูน ดูมาเดี๋ยวนี้นะอีผีปอกกะล่งสูเป็นไผ่ ยังมาสแลนแดนแดมาเคียวคนมีตังสู้พอดูหน้ามันจางเจ็ดแล้วล่ะนะคนยังสูต้องเจอค่ะฉันสาวน้อยนะฮะผู้พิทักษ์ตะบมและหงสีแก้วคุดปู เซเลอร์มูนตัวแทนแห่งเอิงเอยแต่ยอกสู่คนเดียวแต่ยอกสู่คนเดียว
แต่ยอกสู่คนเดียว
ฮะแม่งมันอย่างอีก จะยอมกันดีๆก็จะฮื้อไซลูกกุ้ยกะกะกะกลัวตีไหนขัดใจมาหาแรงมากบอกเกยนี่ไผ่นะปอกดีเต่าสูด้วยนะไตเจอกันพลัง จะยังยังกะขัดใจเนี่ยพลัง โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจักจักฝืนฝืนอยู่หันก็ตึงบอกแล้วว่าจะไปไปใส่วิกอากาศก็ห้อนเงียก็เต็มแป๊ดเต็มแป๊ดก็ยังจะใส่วิกอยู่พอลูกขี้โขก็เต็มหัวแล้วนะ เจ้าปีศาจร้ายเจ้าไปดีไปยังจะนั้นนะ คือไม่ได้ทัศนะเซเลอร์มูนรับไป
เคลียร์ไอซ์คูลเมนทอลขจัดรังแค ลดความมัน และอาการคันจากหนังหัวแห้ง พร้อมผมสะอาดสดชื่น ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิลิตร ราคา สี่สิบเก้า บาท
แล้วแล้วยังดักสลักแบบนี้อีผีปกลองตายเข้าอย่างเงี้ย พลัง อุ๊บ เชิดไม่เป็นอะไรจ้ะเพราะ ยังมาตายเหรอคนอย่างแกต้องเจอจะนี้ไป เคลียร์คูสปอตเมนทัล
สำหรับผู้ชาย
จัดการเลยเซเลอร์มูน พลัง สะบัดผม ล้มผีตาย ไปฮังแคสลอยลอง ตายเหียก็นึกว่าจะแน่โอ้ยนาย ขอบคุณนะเจ้าคุณหน้ากากซักซิโดอืมว่าต่ำว่านะตัวเอาเคลียร์นี่มาจากไหนนะเออบะไก่บะไก่อะครับอยู่ตำมุนเนี่ย ร้านค้าใกล้บ้านนี่ก็มีนะครับฝั่งไปปากนักผมหิวข้าวแรงก่อนต้องแบบสุดเออน่ากะไปไปกินบ้านเปิ่นนี่เปิ่นอันอยากแกงหอยซูไปไปไปเดี๋ยวไปล่างเนี่ยล่างตัวกันกายหยกหยกนี่